สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ยายเพ็ญผัดเผ็ดปลาหมึกค่ะ ผัดใบกะเพราปลาหมึกย่าง น่าทานมากเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะ ปลาหมึก3ตัว ตัวใหญ่มาก ผัดจนมันหดเลยค่ะ เพราะกลัวมันไม่สุก ย่างมาแล้วก็มาผัดอีกที เดี๋ยวขอชิมสักนิดนึงค่ะ อร่อยค่ะ อร่อย เผ็ด ดูหนวดมันสิคะ หดหมดเลย หนวดยาวๆ ก่อนผัด หนวดสั้นหมดละ <laughs> อร่อยค่ะเพื่อนๆ ชิมแล้ว เดี๋ยวเรามาทานด้วยกันเลยค่ะ เดี๋ยวตักใส่จานก่อนนะคะ น่าทานมากเลย ทำเป็นสองที่ แต่กินทีละจานค่ะเพื่อนๆ จานแรกเดี๋ยวจัดการก่อน กินคนเดียวเลยค่ะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ติดตามชมสนับสนุนและให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยนะคะ มาทานด้วยกันเลยค่ะ มาค่ะ เดี๋ยวหาช้อนก่อน ได้แล้วค่ะช้อน ดูใกล้ๆเลยค่ะ ยกให้ดู น่าทานไหมคะ มาค่ะ มาค่ะ มาไม่ทัน เดี๋ยวยายเพ็ญกินหมดนะคะ น่าทานมากเลยค่ะ จานเบ้อเร่อเลย ส่วนที่เหลือยายเพ็ญตักใส่ถ้วย และเก็บไว้ในตู้เย็น เพราะมันจานใหญ่แล้ว กินไม่หมด เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ ผัดครั้งเดียวกินได้สองมื้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ น่าทานมากเลย